สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนหนชัย เอ้ยเลขที่สี่เอ้ยเลขที่สามสิบเจ็ดชั้นม สี่ทับเก้าวันนี้จะมาสัมภาษณ์ สต็อปก่อน สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเบลค่ะ
อ๋อชื่อจริงพี่ชื่ออะไร
โอ้โหนายธรรมนุนลีค่ะ
พี่อยู่พี่อยู่ทับอะไรคะม
มห้าทับแปดค่ะ
เออวันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่า พี่คิดยังไงกับกีฬาสีที่จะถึงนี้
พี่ก็คิดว่าเสื้อกีฬาสีปีนี้มันห่วยปีมากเลยค่ะน้องแบบ สีไม่สวยเป็นรูด้วยอ่ะแบบ พี่ไม่ออกความเห็นได้ไหมคะ
แล้วพี่ลงกีฬาอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะพี่เป็นลีดค่ะ
เป็นลีเป็นลีดสีอะไร
สีเขียวค่ะ
ยังไม่ถึงนาที แล้วถามอะไรต่อเออพี่มีพี่น้องกี่คน
คนพี่เป็นลูกคนเดียวค่ะ
เออพี่พี่ พี่มีเพื่อนสนิทกี่คน
เป็นฝูงค่ะ
เอาที่สนิทคนเดียว
เอ่อชื่อแบมค่ะ
แล้วพี่พี่พี่โชว์หลีได้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ พี่เจ็บแขนค่ะ พี่เจ็บเง่าแขนค่ะ
พี่อยู่สีอะไรกัน
สี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หมดยังเสร็จแล้วใช่ไหมคะ